สวัสดีครับ วันนี้เราก็พามาดูที่บ่อของเราบ้างนะครับ หลังจากที่เราให้พาไปดูที่ ผมนะครับ งานเหมาของเราครับ อันนี้คือบ่อสามไร่ของเราครับนี่ ไปทางโน้นนะครับ ไปทางโน้น เราจะขุด ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนั้นจะเป็นสระเก่านะครับ เดี๋ยวเราตรงนี้ลึกแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดน้ำตรงนั้นออกลงมานะครับ แล้วนะดินมันก็จะเหลืออยู่ฝั่งโน้นอีกนะครับ เป็นพันๆเที่ยวอีกนะครับ เอากะว่าวิ่งกันทั้งปีครับตรงนี้ ขอให้มีงาน อันนี้ก็ถือว่าไม่ชันเท่าไหร่นะ นี่ดินก็เราก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ งานเหมา ใส่ข้อการตกหล่นนะครับ การ ร่วงหล่นตามทางนะครับ อาจจะสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านชาวช่องเขา อันนี้เราก็คือป้องกันนะครับ อันนี้ก็ ฟ้าก็ครึ้มๆนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะมาวันไหน แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ เพราะว่าบ่อเราก็เริ่มแน่นแล้ว ไปแล้วครับพี่น้อง หนักๆแน่นๆ ดินก็ไม่แข็งเท่าไหร่นะครับ ดูแล้วไม่แข็งนะครับ จะเป็นดินเหนียว ตักได้อยู่ครับ แต่ถ้าเป็นดินแบบ ดินไหนอะไรดำๆอ่ะ อันนั้นจะแข็งนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรครับ งานเหมาคาดว่าน่าจะไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็เก็บงานแล้ว วันนี้ก็น่าจะเทชั้นล่างนะครับ จบ เดี๋ยวเราก็จะไปวิ่งงานปากบ่อกันต่อ แล้วก็จะไปวิ่งงานในหมู่บ้าน ส่วนบ่อตรงนี้เราก็จะพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา หางานมีงานเพิ่มมา เดี๋ยวเราก็จะเข้ามาอีกนะครับ อันนี้ถ้าเปิดชั้นนี้ได้ออกแล้วก็ เนี่ยไปถึงมุมนู้นก็น่าจะหายห่วง ผลมาเราก็เก็บมุมนี้ครับเก็บมุมนี้มา บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับไม่รู้ว่าตกตรงไหนแล้วไหม นี่ แต่ตรงทางเราตรงนี้ยังไม่ตกนะครับยังวิ่งได้กันอยู่ นี่ถึงเวลาแบกเราก็แบกนะครับช่วยกัน นะครับ ไป เอาหัวหน้า นี่ นี่ค่อยๆขึ้นมานะครับ อ๋อผ่าน วันนี้ก็น่าจะ ไม่ถึงมุมนู่นนะดินนะ เพราะว่าดิน ดินแบบนี้ไม่ค่อยเปลืองครับ จอดรอก็ดับเลยครับนี่โชเฟอร์ประหยัดน้ำมันครับ เดี๋ยวถามเขาหน่อย